ศึกพรีเมียร์ลีกกลับมาเตะกันอีกแล้วนะครับ3ช่วงเวลาเหมือนเดิมนะฮะตั้งแต่คู่เย็นนะฮะคู่3ทุ่มแล้วก็คู่ดึกว่าแล้วขอโฟกัสไปที่พวกพรี่ๆนะฮะพวกพรี่ๆเป็นกรณีพิเศษหน่อยแล้วกันแม้ว่าคู่เอกเนี่ยคู่ใหญ่จะอยู่ในช่วง 6:30 นเป็นเกมนอร์ทลอนดอนดาร์บี้ระหว่างอาร์เซนอลกับสเปอร์ก็ตามนะครับแต่ความน่าสนใจของคืนนี้นะอยู่ที่แอนฟิลด์มิใช่น้อย <laughs> ไอสัตว์หัวเราะแบบมีเลสในนะปัจจุบันครับ ลิเวอร์พูลอยู่อันดับ8ของตารางเปิดตัวมาในฤดูกาลนี้ไม่ค่อยจะโสภาสักเท่าไหร่เกมล่าสุดก็เตะไปเมื่อตอนต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมานะฮะเป็นศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ก็ทำได้แค่เสมอกับเอเวอร์ตัน0-0ในทางกลับกันนะครับฤดูกาลนี้เจ้านกนางนวลนะฮะเดอะซีเก้า ทีมจากแดนใต้อย่างไบรตันเนี่ยเปิดตัวได้ดีนะครับเป็นน้องเป็นทีมที่มาแรงม้ามืดเมื่อกี้จะพูดคำว่าน้องใหม่เป็นม้ามืดที่มาแรงไม่ใช่น้องใหม่นะบางทีมก็พังป่าขออภัยนะครับ เป็นม้ามืดนะมาแรง11เกมล่าสุดเนี่ยไบรตันแพ้แค่นัดเดียวนะ11เกมล่าสุดในพรีเมียร์ลีกต่อเนื่องมาจากตั้งแต่เมื่อฤดูกาลก่อนเนี่ยแล้วก็ชนะคู่แข่งได้ถึง7นัดเสมอไป3นัดต้องบอกว่าแกรมพอตเตอร์เนี่ยทำทีมไบรตันเล่นมีทรงนะฮะเล่นเป็นระบบมีทีมเวิร์กปัญหาก็คือคุณภาพของผู้เล่นเนี่ยมันยังไม่ค่อยจะสูงมากสักเท่าไหร่แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของฝีมือเรื่องของความสามารถเรื่องของการปั้นทีมเนี่ยแกรมพอตเตอร์ทำมาได้ดีแต่สุดท้ายนะฮะตัวเขาก็โดนดูดไปอยู่กับเชลซีแทนโทมัสทูเคิลทีนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพอ ผู้จัดการทีมที่สร้างทีมขึ้นมาได้อย่างยอดเยี่ยมเนี่ยไม่อยู่ แล้วมันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเพราะว่าผู้จัดการทีมที่ไบรตันเข้ามาแทนแกรมพอตเตอร์เนี่ยเป็นกุนซือชาวอิตาลีนะฮะโรเบโต เฮียอะไรสักอย่างเนี่ยแหละที่มาจากชัคเตอร์โดเนตเคยคุมซาซูโอโลอ่ะ นั่นแหละอีเฮียพูดไปพูดมาแม่งลืมหน้างั้นสงสัยอายุมากนะเขาได้ชื่อว่าเป็นโค้ชเกมรุกนะฮะเป็นกุนซือสายเกมรุกทีนี้ก็ต้องมาดูว่าไบรตันเนี่ย ไปเยือนแอนฟิลด์ แน่นอนว่ามัน น่ากลัวมากเพราะว่าลิเวอร์พูลถ้าอยู่ในแอนฟิลด์อย่างน้อยๆต่อให้เล่นไม่ดีต่อให้ฟอร์มตกต่อให้เปิดตัวอย่างกระต้อนกระแท่นแต่ถ้าเล่นในแอนฟิลด์ขี้หมูขี้หมา ก็ไม่ค่อยจะคาบ้านนะฮะก็นี่ก็ run มาอีก20กว่านัดแล้วนะที่ไม่เคยแพ้ใครคาบ้านแต่ไบรตันเนี่ยก็คือหนึ่งนะฮะหนึ่งในทีมที่เคยบุกมายัดเยียดความปราชัยให้กับ ลิเวอร์พูลเมื่อ2ฤดูกาลก่อนฤดูกาลที่แล้วก็ สร้างเซอร์ไพรส์นะฮะถูกลิเวอร์พูลนำไป 2-0 สุดท้ายตามตีเสมอลิเวอร์พูลได้สำเร็จเป็น2-2นะครับก็ต้องมาดูว่าพอเปลี่ยนผู้จัดการทีมแล้วเนี่ยไบรตันยังเล่นทรงเดิมอยู่หรือเปล่าหรือจะแบบโอ้โหเฮ้ย แหมถ้าไปเปิดเกมรุก เปิดหน้าใส่ลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์เนี่ยแหมมันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับในขณะที่พลพรรคหงส์แดงเกมนี้นะฮะก็ขาดตัวสำคัญอยู่ก็คนเดิมคนเดียวก็คือแอนดรูโรเบอร์สันที่เจ็บยาวอยู่นะฮะก็แบ็กซ้าย ก็น่าจะเป็นคอสตาสซิมิกาที่ลงแทนนอกนั้นผมมองว่าไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอลิซงเบเกอร์เฝ้าเสาแบ็กขวาก็ ทเรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ได้พักมาเต็มๆไม่เล่นทีมชาติติดทีมชาติก็ไม่ได้เล่นนะคู่เซนเตอร์แบ็กเฟอร์จิลฟันไดค์กับโชเอลมาติปนะฮะแถมได้ โกนาเต้กลับมาน่าจะกลับมาบนมานั่งสำรองส่วน ขุมพลังในแดนกลาง3คนน่าจะเหมือนเดิมนะฮะหมอปลาไม่ใช่ฟาบินโย ตาโก้ แล้วก็อีกคนนึงก็น่าจะเป็นฮาวิเอเลียต ฮาวิเอเลียตหรือไม่ก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันที่เพิ่งหายเจ็บกลับมานะครับส่วน3ประสานในแนวรุกมันมีคำถามที่น่าสนใจนะครับโมซาร่าแน่นอนได้เล่นแน่ทางขวาทางซ้ายก็น่าจะเป็นลุยดีอาร์สนะครับคำถามคือหน้าเป้าจะใช้ใครเพราะว่าดาวินนูนเยสไปรับใช้ทีมชาติอุรุกวัยก็ทำประตูได้ดิโอโกโชตาไปรับใช้ทีมชาติโปรตุเกสก็ทำประตูได้ถ้าให้ผมเดาใจเจอร์เก้นคล็อปนะผมมองว่าเขาจะใช้ดิโอโกโชตาก่อนแล้วเก็บ ดาวินนูนเยสเอาไว้เป็นทีเด็ดมีสถิติหนึ่งนะที่บอกว่า ทีมไหนก็ตามที่เปลี่ยนผู้จัดการทีมแล้วมาเจอกับลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์5ครั้งล่าสุดตายเรียบแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ